มาพี่น้องครับ กินซอยจุบาดนี่ ได้เนื้อมาแล้ว กินกับยายน้อยบาเบอร์ <laughs> หวัดดีไหมล่ะ
สวัสดีจ้า
<laughs> ซอยจุนี่
ซอยจุ เบิ่งกินให้เบิ่ง
เหี่ยขมๆ กินให้เบิ่งเบิ่ง
อุ้ย
ขามาใหม่ๆ เลย
พันตับจังซี่ล่ะ
พันตับเอา โอ้ ซอยจุ มาเลยครับ กินซอยจุบุญบ้านครับ บุญกฐินเนี่ยเนาะ เขาเอิ้นเนาะ
สวัสดีค่ะ
มา มา
กินซอยจุ ซอยจุ
ซอยจุ
เนื้อขาใหม่ๆ
เนื้อขาใหม่ๆ
เดี๋ยวต้องลอง
พันตับ
มาแล้ว
<laughs> อันนี้คือน้องสาวนะครับ ที่เห็นมาเป็นคู่เป็นคู่ ไอ้ที่ว่าสอนรถนี่ นี่น้องสาวผมนะครับ น้องสาวโดยแท้ๆ เลย
ก็ล่ะ
น้องสาวดา
ลูกหลง น้องสาวดา ลูกหลง ลูกหลงแบบคือยังน้องไผนะ
บ่
อาหมวยอะ
น้องสาวดาเลย
สาวดา
ไปกันที่ซ้ำเจ้าตี 30 กว่าปีแล้ว น้องว่าแต่ที่ซ้ำ
มันได้ 10 ปีจังออกอีนี่
ห่างกัน แปลว่าห่างกันอยู่หมวยอยู่ไส
กำลังซอย ซอยมุนๆ เลย อันนี้คือว่าที่เห็นอยู่ใน ที่ว่าอยู่ในคลิปนั่น ที่ว่าขับรถ สอนขับรถนี่คือน้องสาว ทักทายพี่น้องไง
สวัสดีค่ะ
โสดอยู่บ่ เขาถาม มีแต่คนถาม
โสด
เขาว่าคุณครูคืองามนะคะ
คุณครูคืองามจ้ะ
ไปทำงานอย่างนี้ละจังหน่อย
กำลังต้มครับ ต้มก็กำลังต้ม เฮ็ดงานอยู่ไส อยู่ เฮ็ดงานอยู่อุบล นี่
อิหยังมันนี่คือขาวดีเนี่ย
เบิ่งต้มก่อน เดี๋ยวเบิ่งต้มก่อน ข้าวนึง
เอ้ย กินมื้อเช้าไปยังไง
โอ้ ต้มเต็มหม้อเลยครับ กำลังพอขึ้น ให้แม่เพิ่น
เอาเลยเนี่ย
ให้แม่เพิ่นซอยจุกินแค่ข้าวกะสิ อันนั้นมื้อนี้บุญบ้าน
กินข้าว เพราะมันกินข้าวแต่เช้าพุ้นก็แม่เจ้า มันมีไผกินข้าว
ลาบลอย
ลาบ ลาบว่า
ลาบลอยก้อยซี้น
แต่ว่าบ่หอมบ่มี บ่ายไปเอาผักบัวอยู่หั่นบ่มีใส่ ไม่เอา
ลาบซอยจุครับพี่น้อง ลาบเลือด
ไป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 
<laughs> มาเด้อ กินข้าวเอาบุญนำกัน บุญต้ม
มา มา เอาบุญ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
น้องสาวก็เพิ่งกลับจากสวีเดน <laughs> จากเมืองนอก ก็เพิ่งนี่นะครับ
นอกใดนอกบ้าน
นอกบ้าน
<laughs>
มากินซอยจุ
เชียงใหม่
มาจากเชียงใหม่ พอดีกะลงมาบุญบ้านพอดีก็กินซอยจุ กินบ่เป็น กินดิบบ่เป็น มันว่า กินเป็นแต่ กินเป็นแต่สุก
ขัวแล้วกัน
เอาไปขัวก่อนไป
เอาขัวมัน
โอ้ โคตรคักโคตรแน่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ กินข้าวก่อนบาดนี้
กินจนอิ่ม
กินจนอิ่มแล้ววะ
โอ้โห จนสั่นใส่เขาเนาะ
หิวข้าวว่าถ่าตั้งแต่เว้นๆ เนาะ
โอ้ย ถ่าแต่มื้อเช้า แต่เจ้านี้แต่ผม 7 โมง
ต้มครับ ต้ม
ว่าสิกินก็ย่านเจ้ามา กินอิ่มแล้วก็เจ้ามาอีก ไปสิไปกินถ่ายคลิปนำเจ้าอีก บ่ไปได้ ก็ได้บ่กิน ก็ได้บ่ไปกินข้าวจักคนเลย